สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพร หล่าบุตรศรีนะคะ วันนี้นะคะจะมาแสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับวิชาชีพบัญชีกับคุณธรรมและจริยธรรมนะคะ หลายคนนะคะมองว่าอาชีพนักบัญชีนั้นนะคะ เปรียบได้กับฝันเฟื่องในหนึ่งองค์กรธุรกิจต่างๆ ที่ต้องดูเหมือนว่าจะไม่มีความสัมพันธ์ในตำแหน่งอื่นๆ มากเท่าไรนักนะคะ เพราะมีหน้าที่คอยดูแลตัวเลขรายรับรายจ่ายขององค์กรเพียงเท่านั้น จริงทั้งที่จริงแล้วนักบัญชีเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญนะคะ จนถึงขาดไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าองค์กรขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็เท่าไรก็ตามนะคะ นักบัญชีไม่ได้มีแค่หน้าที่คำนวณ หรือบันทึกรายการรายรับรายจ่ายอย่างดิอย่างที่เข้าใจเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะต้องมีการบันทึกทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงิน โดยเฉพาะเรื่องเอกสารต่างๆ ซึ่งหากไม่ดำเนินการ <coughs> ดำเนินงานในส่วนนี้ก็จะทำให้ผู้บริหารไม่สามารถวางแผนต่อไปได้ค่ะ และมีโอกาสที่ธุรกิจจะประสบความล้มเหลวสูงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจรรยาบรรณวิชาชีพบัญชี นักบัญชีหลักๆที่นัก ที่นักบัญชีจะต้องมีนะคะ ก็คือความซื่อสัตย์นะคะ ตรงไปตรงมา ด้วยเหตุด้วยเหตุนี้จึงทำให้ต้องมีการกำหนดจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพของนักบัญชี ของนักบัญชีวิชาชีพให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติวิชาชีพบัญชีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ เป็นหลักพื้นฐานที่ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีพึงมีนะคะ เนื่องจากทุกสิ่งนั้นมีความเกี่ยวข้องกับองค์กรทั้งหมดนะคะ ซึ่งในส่วนนี้สามารถจำแนกข้อกำหนดออกเป็นสองข้อนะคะ คือผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องปฏิบัติด้วยความสุจริต ไม่ว่าจะไม่ว่าจะมีการขาดทุนได้กำไร ก็ต้องรายงานปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับผู้บริหารนะคะ เพื่อให้การวางแผนแก้ไขปัญหาหรือปรับกลยุทธ์ต่อไป ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการปิดบังซ่อนเร้น หรือบิดเบียนข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดประโยชน์ส่วนตัว ถ้าหากมีการตรวจสอบพบว่าคนในโรงงานกำลังประพฤติผิดตามกฎหมาย ด้วยการโกงบัญชีหรือบัญชีอื่นๆนะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีจะต้อง <coughs> รายงานโดยตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงนะคะ สองนะคะ ความเที่ยงธรรม ความเที่ยงธรรมหรือความเป็นกลางที่ไม่เอ็นเอียงไปในฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพื่อให้เกิดประโยชน์จากการประกอบปฏิบัติหน้าที่ของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ซึ่งในจรรยาบรรณนักวิชาชีพบัญชีนี้ ได้มีการจำแนก ข้อกำหนดออกเป็น สาม ข้อนะคะ คือประกอบวิชาชีพบัญชีด้วยความเที่ยงธรรมนะคะ ซื่อตรง โดยไม่เข้าไปอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งจากหน้าที่ที่ตนบริการอยู่นะคะ ในส่วนของผลประโยชน์ก็คือการรับค่าตอบแทนจากการให้บริการเพียงเท่านั้นอย่างเดียวนะคะ อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลประโยชน์อื่นใดที่มาแอบแฝงอีก ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องใช้ดุลพินิจของตนเอง ในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆ จากหลักฐานที่ปรากฏโดยปโดยปราศจากความลำเอียงนะคะ หรืออคติส่วนบุคคล ในกรณีที่กระบวนการตัดสินใจบางอย่างที่มีต่อความคิดของผู้บริหารจะต้องได้รับการไตร่ตรองจากเหตุและผลและหลักฐานที่มี โดยไม่นำอคติหรือความเอนเอียงมาใช้ โดยให้เน้นในเรื่องผลประโยชน์ส่วนรวมมากที่สุดนะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องใช้ดุลพินิจของตนเองในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆ โดยไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ของกับบุคคลใดๆ รวมถึงสถานการณ์ที่อาจทำให้ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้นะคะ สาม ความรอบคอบ การทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขนั้นจะต้องมีความรอบคอบ และตรวจสอบเพื่อให้เกิดความผิดพลาด ไม่ให้เกิดความผิดพลาดอยู่เสมอนะคะ เพราะถ้าหากผิดพลาดแม้แต่จุดเดียว ก็อาจจะสร้างความเสียหายให้แก่องค์กรได้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้สามารถจำแนกข้อกำหนดออกเป็น สี่ ข้อนะคะ คือผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องให้ต้องใช้ความรู้ความสามารถ ความชำนาญประสบการณ์ และความรอบคอบในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ เพราะถ้าหากผิดพลาดขึ้นมาอาจส่งผลต่อปัญหาขององค์กรในระยะยาว ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องมีความสามารถเพียงพอในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ ในส่วนไหนที่พบปัญหาติดขัดก็ควรที่จะปรึกษาผู้รู้ในสาขาอาชีพเดียวกัน รวมถึงการศึกษาความรู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องให้บริการความขยันหมั่นเพียรอยู่เสมอ เพราะส่วนมากงานบัญชีเป็นงานที่ต้องทำแบบวันต่อวัน การทำงานไม่เสร็จภายในวันวันนั้น อาจทำให้แผนกอื่นไม่สามารถทำงานได้ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องมีการศึกษาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่เสมอ เช่น การนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ในการคำนวณบัญชี รวมถึงการศึกษาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม สี่ การรักษาความลับ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางบัญชี ถือเป็นความลับทางธุรกิจอย่างหนึ่งที่ไม่ควรนำไปเปิดเผยให้สาธารณชนทราบโดยเด็ดขาด ซึ่งในส่วนนี้สามารถจำแนก ออกเป็นสองข้อคือผู้ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องไม่เปิดเผยความลับทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับองค์กร โดยไม่ให้โดยไม่ได้รับอนุญาต เว้นเสียแต่ว่าเป็นการ เป็นการ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายที่จำเป็นต้องเปิดเผย วงเล็บ การให้ปากคำหรือการให้ถ้อยคำในฐานะพยานเป็นต้นค่ะ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องไม่นำความลับเกี่ยวกับองค์กรไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนบุคคล หรือเพื่อผู้อื่นที่มีความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ห้า การประการประพฤติปฏิบัติตนอย่างมืออาชีพ การประพฤติปฏิบัติอย่างมืออาชีพ หรือผู้ประกอบวิชาชีพ จรรยาบรรณนักวิชาชีพนักบัญชี ด้วยการปฏิบัติตนในทางที่ชอบ รวมถึงการทำตามหลักกฎหมาย เป็นการรักษาชื่อเสียงให้กับวิชาชีพอย่างแท้จริง ซึ่งในส่วนนี้สามารถจำแนกข้อกำหนด ออกเป็นดังนี้นะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องไม่กระทำใดๆที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพทั้งต่อตนเองและส่วนรวมผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ต้องไม่ยินยอมให้ผู้อื่นอ้างชื่อว่าเป็นผู้ดูแลและปฏิบัติหน้าที่บัญชี หากไม่ได้เป็นผู้กระทำเองอย่างแท้จริง ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องไม่นำเสนอการบริการ ความสามารถของตนเองเกินจริง โดยจะไม่โอ้อวดพูดจาข่มขู่ หรือเปรียบเทียบระหว่างตนเองกับนักบัญชีอื่น เพื่อให้ผู้ร่วมอาชีพดูด้อยลงไปทั้ง ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง หก นะคะ ความโปร่งใส การปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ทุกเมื่อที่ต้องการ โดยไม่พยายามปกปิดซ่อนเร้นข้อมูลใดๆ เป็นนักบัญชีพึงกระทำในส่วนนี้ได้มีการจำแนก สอง ข้อนะคะ คือ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีจะต้องปฏิบัติงานอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้นะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีจะต้องให้ผู้ที่มีผลกระทบจากปฏิบัติหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ ตรวจสอบดูข้อมูลที่จะเป็น ที่จำเป็นได้ ซึ่งเป็นไปตามความเหมาะสมในกรณีนี้ในแต่ละกรณีนะคะ เจ็ด ความเป็นอิสระ จรรยาบรรณนักวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพนักบัญชี การปฏิบัติงานด้วยความอิสระภายใต้กรอบวิชาชีพบัญชี จะทำให้ผลงานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และเป็นที่น่าเชื่อถือโดยที่ไม่ต้องมีการตรวจสอบ ซึ่งในส่วนนี้ก็สามารถจำแนกได้เป็นสองข้อนะคะ คือผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องใช้ดุลพินิจของตนเองในการปฏิบัติหน้าที่โดยอิสระเพื่อให้ เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในการครอบงำของผู้อื่นนำไปสู่ ประโยชน์ในภายหลัง ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี พึงไม่ปฏิบัติงานที่ขาดความเป็นอิสระเพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือ หรือเสื่อมเสียแก่วิชาชีพ แปด นะคะ มาตรฐานการปฏิบัติหน้าที่ การปฏิบัติตามมาตรฐานเป็นการรวบรวมข้อมูล วางแผนและควบคุมเพื่อให้เป็นไปตามการปฏิบัติงานที่เหมาะสม เป็นอีกสิ่งที่มีความจำเป็นซึ่งในส่วนนี้ ได้มีการจำแนกออกเป็นสองข้อคือ ผู้ประกอบวิชาชีพต้องให้ผู้บริหารโดยสอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพ และมาตรฐานวิชาการ ผู้ประกอบวิชาชีพต้องมีความรอบคอบ โดยสอดคล้องกับมาตรฐานวิชาการ และมาตรฐานและมาตรฐานเอ่อมาตรฐานวิชาชีพ และมาตรฐานวิชาการนะคะ เก้า ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ จรรยาบรรณ วิชาชีพนักบัญชี การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบจะส่งผลให้เกิดความน่าเชื่อถือ และเป็นประโยชน์ต่อองค์กรอย่างยิ่ง ซึ่งในส่วนนี้ ได้มีการจำแนกข้อกำหนดออกเป็นสองข้อคือ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องมีความรับผิดชอบต่อการรับต่อการบริรับบริการผู้บริการและตำแหน่งอื่น ๆ ที่นักบัญชีจะต้องปฏิบัติงานให้ ตรวจสอบผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องมีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือภายใต้กรอบการทำงานวิชาชีพค่ะ ค่ะทั้ง เก้า ข้อนี้ล้วนเป็น จรรยาบรรณวิชาชีพนักบัญชีที่ดีที่จะจะครบที่ดีที่จะได้ต้องมีให้ครบ และปฏิบัติอย่างถูกต้องเคร่งครัด ดังนั้น นักบัญชีหรือผู้ผู้ต้องทำผู้ ผู้ที่ต้องการเป็นนักบัญชี จึงควรศึกษาและเข้าใจเกี่ยวกับจรรยาบรรณให้ดีก่อนเสมอ เพื่อให้กลายเป็นนักบัญชีที่เป็นมืออาชีพที่ประกอบอาชีพได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ค่ะสำหรับการเสนอการเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับนักวิชาชีพบัญชีคุณธรรมและจริยธรรมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ